โอ้โห เรียกว่าพลิกเกมเดือดจริงๆครับสถิติของบีมสถานยุโรปมาแบบโหดยับยับคว้า MVP ยิ่งใหญ่ทำเอาเยอรมันถึงกับออกมาช็อกพร้อมกับเสียงแตกในเกมล่าสุดครับโดดเด่นจนแซงตัวหลักถึงขั้นสื่อของเยอรมันเนี่ยออกมาชูฮกชื่นชมเลยนะครับบอกว่าตัวของบีมเองเป็นหนึ่งในแนวรุกที่แข็งแกร่งที่สุดของพามเบิร์กเชเวรินซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับการแข่งขันวอลเลย์บอลของลีกเยอรมนีที่มีควีนบีมของเราหรือว่าพิมพิชาครับไปร่วมแข่งขันกับทีมพามเบิร์กเชเวรินโดยในเกมนี้ครับชเวรินต้องไปเยือนเออร์เฟิร์ตนะครับเล่นนอกบ้านแต่ว่าก็ยังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมสามารถเอาชนะได้3-0 เซตนะครับแล้วรูปแบบการเล่นผู้เล่นตัวจริงลงเล่นเลยก็เป็นฝั่งของบีมนะครับที่มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งเราเล่นคู่กับคอนคีนโคกรัมฮาเล่เครเซอร์วอลวิสและก็ลาเบรสนะครับก็เป็นตัวจริงในการแข่งขันเกมนี้ก็อย่างที่ผมบอกแหละครับเออร์เฟิร์ตเนี่ยเป็นทีมอันดับท้ายตารางเลยครับส่วนพามเบิร์กเชเวรินเป็นทีมอันดับหนึ่งของตารางอยู่คนละฟากคนละฝั่งกันครับการที่จะชนะมันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะแปลกอะไรซึ่งเกมนี้ครับก็สามารถเอาชนะไปได้3-0 เซตแรกเนี่ย25-17 เซต2ครับ25-8 ดูครับความห่างแล้วก็เซตที่3เนี่ย25-12 ก็ถือว่าคนละฟอร์มกันเลยนะครับระหว่างพามเบิร์กเชเวรินกับเออร์เฟิร์ตซึ่งในรูปเกมการแข่งขันครับตัวของบีมเองถือว่ามีโอกาสขึ้นตีที่มากพอสมควรเลยแต่สิ่งที่น่าทึ่งไปกว่านั้นครับก็คือสถิติการเล่นที่ผมต้องบอกเลยว่าสถิติของบีมนั้นโดดเด่นกว่าเลน่าเกรเซอร์ลงเล่นพร้อมกันนะครับ3เซตเช่นเดียวกันหมดเลยแต่ฝั่งของบีมครับมีสถิติการโจมตี 71% มากที่สุดในทีมโอ้โหถือว่าเยอะมากๆนะครับแล้วการทำแต้มในเกมนี้สามารถทำแต้มได้ถึง12คะแนนครับโดยเป็นแต้มจากการโจมตีเนี่ย10เป็นแต้มจากการเสิร์ฟเนี่ย1แล้วก็เป็นการลงเล่นครบทั้ง3เซตนะครับส่วนอีกคนหนึ่งในตำแหน่งเดียวกันเลน่าโกรเซอร์ครับเกมนี้ก็ทำไป11คะแนนแต่ว่า11คะแนนของเลน่าเกรเซอร์นั้นตัวเขาเองครับมีเปอร์เซ็นต์การโจมตี 50% ถือว่าน้อยกว่าถึง 20% ครับและที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยเลน่าเกรเซอร์ครับรู้สึกว่าความเด็ดขาดเนี่ยจะ drop ลงเยอะมากเพราะมีโอกาสขึ้นตีทั้งหมด20ครั้งผิดพลาดครั้งหนึ่งครับแล้วก็ได้มาเป็นแค่10คะแนนเท่ากับพิมพิชยาเลยซึ่งตัวของบีมเองครับก็มีโอกาสขึ้นตีเนี่ย14ครั้งนะและก็ไม่มีความผิดพลาดเลยครับสามารถทำแต้มได้ถึง10คะแนนเช่นเดียวกันนี่แหละครับที่ผมบอกว่าโดดเด่นแซงตัวจริงก็คือแซงเลน่าโกรเซอร์ครับงานนี้ผมว่าอยู่ยากแน่นอนเพราะตัวของบีมเนี่ยรู้สึกว่าจะพัฒนามากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่วนผู้เล่นทำแต้มสูงสุดของเกมนี้ครับก็เป็นฮันเล่มารีนนะครับที่ทำไป 16 คะแนน และก็ยังมีเจลลี่โรสทำไป 10 คะแนน แล้วก็ฮันน่าทำไป 6 คะแนนนะครับหรือว่าอีกคนนึงก็เป็นวอลวิสก็ทำไป 6 คะแนนเช่นเดียวกัน ถึงตอนนี้แล้วเนี่ยถ้าใครได้ดูจากฟอร์มการเล่นก็จะเห็นว่าบีมเองครับมีโอกาสขึ้นตีสวยๆหลายต่อหลายครั้งเลย ถึงแม้ว่าบางจังหวะเพื่อนร่วมทีมจะไม่เปิดโอกาสจ่ายบอลให้เนี่ยแต่พอจ่ายบอลมาปั๊บบีมก็สามารถทำได้นะครับและก็เสิร์ฟ ace ได้ด้วยเนี่ยแหละมันเป็นจุดเด่นของตัวบีมจริงๆครับทั้งเสิร์ฟ ace ทั้งขุดบอลเล่นเกมรับเนี่ยได้รับบอล8ครั้งนะครับผิดพลาดเพียงแค่3ครั้งเท่านั้นก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาก็ 25% ยังมากกว่าเลน่าเกรเซอร์อีกเหมือนเดิมนะครับที่รับบอลไป9ผิดพลาด3คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาก็เพียงแค่ 11% แล้วแค่นั้นก็ยังไม่พอครับทางฝั่งของสื่อเยอรมันเนี่ยหลังจบเกมก็ยังออกมาพูดถึงบีมของเรานะครับว่าตัวของก๊กรัมเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้เล่นแนวรุกที่แข็งแกร่งของบามเบิร์กเชเวรินในเกมที่พบกับเออร์เฟิร์ตเพราะว่าเธอได้มีบทบาทสำคัญในการช่วยทีมคว้าชัยชนะอย่างขาดลอย 3-0 เซตโดยการโจมตีที่ทรงพลังและก็มีประสิทธิภาพแม้ว่าเกมนี้จะมีการหมุนเวียนตัวผู้เล่นแต่ว่าก๊กรัมยังคงรักษามาตรฐานการเล่นไว้อย่างยอดเยี่ยมเธอสามารถทำคะแนนได้อย่างต่อเนื่องและก็เป็นกำลังสำคัญในการสร้างแรงกดดันให้กับแนวรับของเออร์เฟิร์ตด้วยความสามารถในการโจมตีที่หลากหลายของเธอนั้นก็ทำให้ช่วยเพิ่มมิติในเกมรุกของเชเวรินและก็เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทีมครองเกมได้ตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยครับโอ้โหอันนี้เป็นบทสรุปของสื่อเยอรมันนะครับออกมาพูดถึงพิมพิชาโกกรัมแบบนี้เป็นควีนบีมของเราจริงๆนะครับถึงแม้ว่าเซตแรกเนี่ยอาจจะต้องปรับตัวนะแต่ก็นำห่างปิดเกมไปได้แบบขาดจับเซตที่2เนี่ยเชเวรินรู้สึกว่าเกมเสิร์ฟเนี่ยจะโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับก็เลยทำให้เออร์เฟิร์ตไม่สามารถตั้งเกมของตัวเองได้สกอร์ห่างถึงโอ้โหน่าจะ 3-4 เท่าแล้วก็เซตที่3แม้ว่าเออร์เฟิร์ตจะไล่ตามอย่างหนักแต่ชเวรินเองก็ยังครองเกมแล้วก็ปิดแมตช์ได้อย่างสวยงามซึ่งการแข่งขันเกมนี้ครับการชนะในเกมนี้เนี่ยทำให้พามเบิร์กชเวรินเองยังคงรักษาตำแหน่งจ่าฝูงและก็มีโอกาสคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้นะครับแข่งไป 20 เกมเก็บไปแล้ว 50 คะแนนครับเหนือทางฝั่งอาร์สตุตการ์ดอยู่ 2 คะแนนเพราะว่าสตุตการ์ดเองก็เอาชนะอาเชน 3-0 เซตเช่นเดียวกันและพิมพิชาของเราครับหลังจากจบแมตช์นี้ก็ทำให้สถิติส่วนตัวขยับขึ้นมาพีคอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ครับอันดับในการทำแต้มพุ่งขึ้นมาอยู่อันดับที่ 35 ของลีกน่าจะสูงที่สุดตั้งแต่เล่นลีกของเยอรมันมาโดยสถิติทั้งหมดครับการทำแต้มทำไปแล้ว 95 คะแนน จากการลงเล่นไปทั้งหมด 17 เกมนะครับ และก็ลงเล่นไป 47 เซต โดยเฉลี่ยคะแนนออกมาครับ ถ้าเกิดนับเป็นเซตนะ ก็ทำ2คะแนนต่อเซตเลยสำหรับตัวบีมนะครับ มีข้อผิดพลาดเพียงแค่ 50 ครั้งเท่านั้น แต่ว่าคะแนนรวมจะ 100 คะแนนแล้ว อยู่ๆทำแต้มไปทำแต้มมาเนี่ย โอ้โห จะ top 100ซะงั้นสำหรับตัวของบีม โดยผู้เล่นทั้งหมดที่อยู่ในลีกเยอรมันมีอยู่ประมาณ 100 คน แต่ว่าตัวของบีมครับอยู่อันดับที่ 35 อันนี้ก็ต้องชื่นชมแหละว่าเป็นตัวรุกที่โดดเด่นจริงๆ ไม่อย่างนั้น สื่อชื่อดังและก็บุนเดสลีกาของเยอรมันไม่มอบรางวัล MVP ประจำเดือนมกราคมให้อย่างแน่นอน ล่าสุดเนี่ยมีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับกับตำแหน่ง MVP of the Month ก็คือผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือน โดยการเลือกนี้ก็เกิดจากการโหวตของแฟนๆครับ ซึ่งก็มีทั้งแฟนชาวไทยและก็แฟนเยอรมัน โดยเป็นตัวของบีมครับที่คว้ารางวัลนี้ไปครองได้สำเร็จ และก็เป็นครั้งที่ 2 ติดต่อกันกับทีมพามเบิร์กเชเวริน ซึ่งสื่อของเยอรมันเนี่ยก็ได้ออกมาบอกว่า MVP ของเดือนเนี่ยได้รับการเลือกแล้วนะครับ ซึ่งบีมเองก็ชนะไปด้วยคะแนนเสียง 61% และก็ยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับแฟนๆ รวมถึงเด็กๆเยาวชนในเยอรมันด้วย ซึ่งผลงานที่แข็งแกร่ง และก็การคว้า MVP ถึง 2 ครั้งเนี่ยทำให้เธอสมควรได้รับตำแหน่งนี้ และก็ขอแสดงความยินดีกับพิมพิชยาด้วย อันนี้เป็นสื่อของบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับที่ออกมายกยอปอปั้นพิมพิชยาของเราที่คว้ารางวัล MVP แบบยิ่งใหญ่มาครองได้สำเร็จ คือมีคนกดไลค์ถึง 5,000 คนนะครับกับการคว้ารางวัลประจำเดือน ซึ่งถ้าเกิดสถานการณ์เป็นแบบนี้ครับ ผมคิดว่าในอนาคตหรือว่าเล่นไปอีกประมาณ 3-4 เกม ถ้าเกิดบีมของเราทำฟอร์มได้แบบนี้เนี่ย สามารถยึดตัวหลักแซงตัวจริงได้เลยนะครับ เพราะว่าเลน่าโกรเซอร์เองก็เหมือนเดี๋ยวนี้เนี่ยรู้สึกว่าเจอเกมไหนก็จะต้องพักพักพักอย่างเดียวไม่ค่อยลงเล่นแบบยืนระยะเหมือนต้นฤดูกาล โดยก่อนหน้านี้โค้ชเนี่ยใช้งานเลน่าโกรเซอร์เกือบทุกเกมนะครับ เพราะยืนตัวหลักและก็ทำแต้มได้อย่างต่อเนื่อง แต่พอบีมเริ่มปรับตัวได้สถานการณ์มันเปลี่ยนครับ กลายเป็นว่าโค้ชเลือกใช้บีมมากกว่า เพราะมีจุดเด่นเนี่ยหลายจุดด้วยกันทั้งเกมรับที่ยอดเยี่ยมกว่าเดิม และก็เกมรุกที่เด็ดขาดกว่าเดิมเหมือนปรับตัวได้ตีหนักตีแรงทุกจังหวะ เพื่อนร่วมทีมเองก็ไว้ใจในแนวโน้มที่ดีนะครับ นอกจากแมตช์ไหนที่มีเพื่อนร่วมทีมโดดเด่นกว่าอันนั้นบีมก็จะขยับมาเล่นเกมรับมากขึ้นครับก็ค่อยหมุนมาเล่นเกมรุก แต่ถ้าเกิดเกมไหนบีมเล่นดีเนี่ยเพื่อนจ่ายมาให้ตลอดอย่างแน่นอนครับ ทุบจนมือแตกหวดแบบยับยับซึ่งก็อย่างที่เห็นเลยครับ ผ่านมาเพียงแค่ 17 เกมปรับตัวได้เพื่อนร่วมทีมไว้ใจ และสร้างความเด็ดขาดให้กับตัวเอง งานนี้อาจจะยืนตัวหลักยาวๆนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าเจอทีมใหญ่ถ้าเกิดบีมได้ลงเป็นตัวจริงเกมนั้นแหละ ที่จะสามารถสร้างความเชื่อมั่นเชื่อใจให้กับโค้ชได้ ก็รอชมกันนะครับ โดยในเกมต่อไปครับพามเบิร์กชเวรินเองก็จะต้องเจอกับ USC Monster ทีมอันดับ 7 ในตารางนะครับ ถ้าเกิดชนะได้อีก 3-0 และก็เป็นการเล่นในบ้านด้วยเนี่ย ผมคิดว่ายังไงก็ไม่น่าพลาด จะเริ่มแข่งขันในวันที่ 12 เดือนกุมภาพันธ์นี้ ก็รอชมรอติดตามกันได้เลยนะครับ และในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ หากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วย คิดอย่างไรกันบ้างเนี่ย คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลย แล้วเจอกันใหม่ข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย